สวัสดีพี่น้องมาพบกับซองเฮาคือเก่านะพี่น้องเจ๊เกาเหลามื้อนี้อยู่เพื่อนเก่าพี่น้องขายปกติชีวิตประจำวันเฮานี่แหละ มื้อนี้สิมาส่งโอ้ยเกือบตกเลย เฮาสิส่งกาแฟให้น้องแคทพี่น้อง เพิ่นสั่งเฮาสี่จอกแล้วก็ซาวานี่สองจอกน้องแคทสองจอกพี่น้องเฮาสิไปส่งหมองเพิ่นเฮ็ดเวียกลวมอยู่วัดนาโมงพี่น้อง มาเบิ่งนำเฮาเด้อพี่น้อง เฮาจะเอากาแฟไปส่งเพิ่น อยู่วัดมองเพิ่นเฮ็ดเวียกลวมเพิ่นเฮ็ดศาลาบ้านพี่น้อง ศาลาบ้านนาโมงก็เป็นบ้านเดียวกับเฮาแหละแต่ว่าเพิ่นน่ะสิอยู่บ้านใหญ่เฮาสิอยู่บ้านน้อยพี่น้อง หาจอกพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่มมาอีกจอกหนึ่งพี่น้อง เนี่ยไปส่งให้น้องแคทแล้วกับป้าว่าอยู่บ้านนาโมง เฮากำลังเฮ็ดส่งก่อนพี่น้อง หาจอกพี่น้องเฮาสิไปส่งเพิ่น เอาใส่ไข่มุกก่อนเพิ่นว่ากาแฟไข่มุกฮะ เออไม่เป็นไรค่ะ กาแฟไข่มุกนี่หาน้ำหันเดียวน้องเคียนมันว่าพี่น้อง จอกละหาพันกี่พี่น้องหรือว่าซาบาทแหละ ใส่น้ำแข็ง ให้เป็นน้ำแข็งพี่น้อง ดีพี่น้อง หาจอกเลยได้พี่น้องเอ้ย ไปส่ง นี่ของน้องแคท เพิ่นบ่มักเข้มข้นเพิ่นว่า เพราะงั้นป้าว่านะมักเข้มข้นเพิ่นว่าอันนี้ของป้าว่า เข้มเข้มเข้ม เข้มเข้มเพิ่นว่า อันนี้สิเป็นโอวัลตินพี่น้อง ขอบคุณน้องแคทและก็ป้าว่าด้วยพี่น้องที่มาอุดหนุนเฮา เพิ่นกินอยู่ตลอดดอกพี่น้องแต่เฮาทันได้อันนั้นกะเพิ่นก็อุดหนุนตลอดพี่น้องเอ้ย แต่เฮาทันได้มีช่องค่ะ นี่เฮาสิแยกออกพี่น้อง ก็สิใส่ถุงนะ นี่โตโตที่ บ่เข้มข้น อันนี้โตเข้มข้นพี่น้อง โตเข้มข้นเฮาสิบ่ใส่ นี่พี่น้องเฮาสิใส่ถุงแล้วพี่น้องไปส่งให้ สาวแคท น้องแคทกับป้าวา เพื่อเอาไปห่อมันสิละลายไปแล้วแหละ เชื่อ ขอบคุณป้าว่ากับน้องแคทหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อุดหนุนเฮา จากนั้นพี่น้องเฮามาฮอดแล้วพี่น้อง เฮาก็เลยสิมาเบิ่งเพิ่นกำลังขุดเพิ่นกำลังสิสร้างศาลาหงธรรมแหละพี่น้องเป็นบ้านใหญ่ ก็เป็นบ้านเดียวก็เฮาแหละบ้านนาโมงพี่น้อง แต่ตอนนี้สิเพิ่นสิ สร้างใหม่พี่น้องเพิ่นกำลังขุด ชาวบ้านเพิ่นกำลังขุดพี่น้อง เฮ็ดเอง พอลุง จักเม็ดนี่ลุง
เม็ดหนึ่ง กว้างเม็ด กว้างเม็ด
กว้างเม็ดเลิกเม็ดเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีใจศรัทธาอยากซอยก็เลยเชิญได้เด้อพี่น้องเด้อ ซอยเป็นแห่งใจเฮาก็สักมื้อเฮาก็มีโอกาสเฮาก็สิมาเลี้ยงน้ำเพิ่น เลี้ยงน้ำเย็นพี่น้องหรือว่ากาแฟนมมาแล้ว ไอ้ยางอะ
ผ่านปุ๊บปุ๊บกับปุ๊บ
เพิ่นขุด เป็นแมสไปได้พี่น้อง ห้อยมาเอาเลยบ่นี่
โดยมาเอาเบิร์ด
อันนี้ป้าว่าพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง
น้องแคทพี่น้อง
สบายดีบัดผู้คนฮะ
ว่า สบายดีพี่น้อง
<laughs> ตั้งหดน้ำเล่นเลยเล่นสงกรานต์พอดีแหละเล่นสงกรานต์ม่วน
แห้งแห้งคันบ่มาหน้าเลยพุกบ่ได้
แห้งๆเนาะพี่น้องมันมันแดดเนาะ
เดือนสี่เดือนหาไฟฟ้าว่าว
เดือนสี่เดือนห้าเพิ่นพากันมาขุดอันนี้เนาะพี่น้อง
แทนที่สิพูดแต่เกี่ยวเขาแล้วผมว่า
เออน่ะสิขุดไว้เนาะ ห้อยตอนนั้นกับโครงการทะละมาเนาะ
ถามพ่อบ้านว่าเป็นหยังคือบ่พูดแต่ต้นเดือนที่สองพ่อบ้านตอบว่าบ่มีเงิน
มีเงิน อันนี้กำลังเริ่มสิเทเสาได้เนาะปะว่า ขอน้ำขาดน้ำบ่ทางนั้นนะ อันนี้เพนนั่งเปลี่ยนกันคุดพี่น้อง พากันนั่นนั่งพักผ่อนมุมนี้
โอ้ยเมื่อยฮักกะซ่อนถึงฮักกันละยา
ไอ้น้องแคทผูกพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้ศาลาบ่แม่นง่ายเด้อพี่น้อง
นี่แห้งไอ้น้องแคท พุทธยัง
คันบ่ร่วมใจสามัคคีกันนะบ่เนาะดีแต่เป็นบ้านใหญ่เนาะช่วงบ้านสุภาพนะบ้านน้อยพี่น้องเอ้ย
อันนี้บ้านใหญ่กับคนยังมาบ่เบิดได้ดินะ
ยังมาบ่เบิดอันนั้นสิเป็นมุมผู้ชายเนาะ
เออมาบ่ครบแล้วนี่คันคันคันจริงมันครบนี่มันหลาย
เมื่อวานนี่ไล่คนนี้ได้คน
หลายกว่านี้บ่ บ้านเฮาน่ะบ่คงนี่ติบ้านเฮาน่ะน้อยๆบ้านนั้นน่ะขุดได้มื้อละเสา <laughs> สองเสา ตอนที่สร้างศาลาใหม่นะพี่น้อง
ไว้เมื่อวานนี่ได้หาหกเสาบุได้เมื่อวาน
ว่านนี้
เออ
จักเสารวมเบิดนี่
แปด
เสาแปดซ้ำกันบ่วะ
แคบให้คอยเด้อ
คือใหญ่กว่าเนาะ
สำคัญตีคันนั้นมันตั้งแต่กับสเปดกันแม่นะ
เสาแปดบ่เฮาก็บ่ได้นับศาลาบ้านเฮา
มันอาตา
แม่นก็สิอันนั้นเป็นศาลาเก่าเนาะเออเพิ่นยับยับมาทางพี่อีกหน่อยหนึ่งเนาะ มากินข้าวร่วมกับสามัคคีอยู่วัดบ่นี่
แกงหน่อไม้เอาหน่อไม้มาแกง
เจ๊ก็เล่าสิเลี้ยงพี่น้อง
เออสิเลี้ยงอยู่ถ้าเท่าถือเลขก่อน ถ้าสิเอาเขามาเลี้ยงอีหลีบ่ถือกะจักมื้อถ้ามีโอกาสก่อนถ้าสิเขามา
เจ๊ก็เล่า
เลี้ยงกะเพนมพี่น้อง
ไปก่อนซะ
อาเซียมตัวอันนี้มาซับ
เท่ากับเห็นหน้าไอ้เจ้าเนาะ
เออ ไป ไปเขาเลย ไปเขาเล็ก
ไป
แข็งแห้ง เด็กแข็งแห้ง
คนแข็งแห้งหรือดินแข็งแห้ง
ดินกับแข็งแห้งคนกับแข็งแห้งพี่น้องเอ้ย
ทำไมขี้ตมเต็มหลังป้าวาหมดแล้ว
จะน้อยข้าวสิว่าข่อยบ่เฮ็ดเวียกบ่ได้
ทำอะไรจริงจังไปสมุด
โดยเพื่อสิฮอดแมสเด้พี่น้องเอ้ย
เมื่อยนะพี่น้องเอ้ย
ถ้าผู้ใดมีรถแมคโครก็เอามาจกให้แหน่
มีแต่แมคโครที่ว่าอะไรเด้
ว้าวเล่นซื่อๆพี่น้อง
แมคโครยักษ์
ไปสิเอารถ ถ้ามีรถแมคโครน้อย
แมคโครหั่นอันเจ๊เกาเหลาหันได้มีอยู่
คันหน่อยบ่ มาขุดคุ้มศาลาหงธรรม นำกันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นอยากได้บุญ บ่แม่นว่าอยากได้บุญ
คุณลำบากได้ภาษีส่วนได้เนาะเพื่อสิมันสิลง
ว่าเราเพิ่นอยากได้บุญ
มันเป็นอ่างเลยบัดนี้ก็เฮามาหน้ามือแรงเฮาก็ขุดได้
ให้ในบ้านทุกเจ้ายังใหญ่ บ้านบ้านทุกเฮาพูดแบบ
อันน่ะอยากได้เบอร์อีด้วย อีเทื่อยอีเทื่อยอีเทื่อยเบอร์อีเทื่อย ได้เบอร์มันน่ะ ผู้พันเวียก ใช่ ว่า
แบบนี้เอาหนามาหมาเด้อเฮ้ย
มาส่งกาแฟแล้วก็มาคุดต่อ
โทรศัพท์บ่เบอร์ก่อนเบอร์ไทยบ่
กระเพงคือว่าข่อยสั่งปุ๊บปุ๊บ
ออกมา
คุดแล้ว
ว้า ครับ
บุปุ๊บปีทำนะ
อยากเห็นยังเกาะ
ข้าวน้ำมันแก่แดดแห้งนะ
โพสเอาสิข่อย
กินมือหนึ่งเบิดแล้ว
เอื้อยคือการได้ต้องกินได้กินซองหนึ่ง บ่กล้ากินแบบว่า
ก่อนก่อน
มาพี่บ่
เก้า
ทำกินลายใครจะนอนได้ที่เก่า
นอนบ่หลับมันกินแบบว่า มันกินแบบว่ากลาง
บ่ปิดแล้ว
เอามาพี่
บ่ปิดบ่ปิด
มาพี่
พี่เอามาค่ะหมูมีคนพี่เด้อ เออปล่อยมันลงบัดนี้ ปล่อยมันลงนี่ปะว่ากะสิลงเล่นน้ำบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อากาศมันร้อนแล้วเนาะ
อากาศร้อนหลายสิลงแมบน้ำค่าคุ้ม
อืม
เป็นอะไรแท้
เป็นอะไรแท้
พี่น้อง
ไปเห็ด
บอกว่ารังแกข่อย ขี้ต้มเต็มภูขา
รังแกมือกล้องพี่น้องเอ้ย
เอารถเพื่อนกูมานั่นละมา นั่นนั่นนั่น
มาจนเต็มคุ้มนี่มันสิลงเพียงหัวเข่าได้อยู่บ่เนาะ
อืมรังแกพ่อบ้านน่ะนะมารังแกยังเฮานี่ เจ้าอย่าใด ห่วย พ่อบ้านนี่
ยังแหละ
ว่านี่ได้เขาได้คุ้ม
ข่อยขอเงินเจ้าใด
สองคนนะ
บ่เร็ว
สามคนเนี่ย
มันหลายคนแล้วหกเจ็ดคนพุ่นแหละคุ้มนี่มันหักเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนก็ลงให้กัน
หาคนเมื่อวานนี้
มีมือนี่แหละนะลงเลิกเติบเลย
บอกมันสวยบ่แม่นเก้าโมงสิบโมงพุ่นแล้วมันจะได้พูดว่า เปิดแทกแล้วเฮ้ยห้องอันนี้เขาเจ้าแทกไว้แล้ว
แม่ขั้วเห็นให้ต่างหากไว้เลื่อนเห็นแล้วหลัง
เมื่อวานนี่กินเฮือนไปเฮือนมัน
ว่านี้
เออ
ฮอดเวลากินแล้วก็ไปเฮ็ด อืม หึ
บ้านใหญ่
เอ้
อันเฮ้ย
ยสบายดีพี่น้อง
หลังจากพี่น้องคุดคุ้มแล้วยางไม่พออีเสี่ยวพี่น้อง
เสียพ่อเสียเขาลงมา
อัน
เอาเงินมามอบพี่น้อง
เอาลงมา เอาเงินมาต่อยอดบ่เฮ้ย
เฮ้ยข้างกูไปยัง
ไปเลยพี่น้อง ข้างว่าพี่น้อง เพื่อไรใครยอดพี่น้องเอาจากคุ้มคุ้มแล้วยางไม่พออีเสี่ยวอีเจสายแดกพี่น้อง เบิ่งหาใส่เบิ่งบริเวณจักหน่อยจังลา
อันเด อันนี้บริเวณวัดบรรณโมงค่ะพี่น้อง
บริเวณวัดบาดโมงพี่น้อง
กำลังสร้างศาลาโฮงธรรม
อันนี้เป็นศาลาเก่าเนาะ
เอฟ ซีเจ๊เกาเหลากับสีบอโมทนาบุญนำบ่
เอฟ เออ เอฟ ซี เฮากับผู้ใดใจดีกับ
เพื่อสิอยาก
อันสร้างศาลาใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยศาลาโฮมธรรมพี่น้องเอ้ย
สร้างบุญกุศลร่วมกัน แม่นจากรักก็เฮ้ยสามแปดหรือสามสิบสอง
เศร้าแปดลักเศร้าแปด
เออเขาถามพอมันว่าสามสิบสองสงสัยมันถึงเนื้อที่บ่พ่อก็เลยยับลงมา
เศร้าแปดลัก เศร้าแปดลักพี่น้อง
อืม อืม
สำหรับคลิปนี้ห้าสิบไปเด้อพี่น้อง
คลิปหน้าพ่อกันใหม่พี่น้อง
พ่อ พ่อกับใหม่ขีหนาพี่น้อง
ก็เลยก็แชร์ให้อีเซียวในเด้อพี่น้องอีเจกับเรา
ก็เราพี่น้องไปแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีมือเดียวอยู่
<laughs>